ก็เห็นอยู่ สวัสดีครับ อาจารย์แตงช้างพี่ฉายขอบคุณค่ะพ่อน้องบอลบอกว่าฝนตกริน ของป้านัทเนี่ยมาตกตอนกลางคืนนี่แหละ แตงช้างบอกพ่อน้องบอลดีครับ สวัสดีพี่แตงช้าง พ่อน้องบอลทักทายนะคะ แตงช้างบอกเสียวอนดีครับ พี่ชายก็สติ๊กเกอร์มาขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ พี่แตงช้างบอกว่า พ่อน้องบอลบอกว่าสวัสดีพี่มณีชาย พี่แตงบอกว่าคุณมณีชายดีครับ ลุงคำดาบบอกดีเด็กดีครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ แตงช้างพี่แตงช้างบอกลุงคำดาบอกแตงช้างดีครับ พี่แตงช้างบอกว่าแมวยิ้มดีครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ แตงช้างบอกพี่แตงช้างบอกลุงคำลาดีครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เนี่ยรถรถคันนี้เขาขายกันนั่นเนี่ย เขาอยู่ซอยสิบอ่ะเขาขาย ขายพวกแมลงทอด พอน้องบอลลุงคำลาดีครับพี่แตงก็ขอบคุณปูเป้สวัสดีครับ น้องแมวก็บอกค่ะคุณแตงช้าง ขอบคุณนะคะ เห็นเห็นแต่เขาว่าเก็บเหรียญเก็บเหรียญขึ้นชั่วโมงหนึ่งมันสิมันสิได้มีให้เก็บบ่ละเหรียญเนี่ยนะ แตงตะวันบอกสวัสดีคุณแตงช้าง ขอบคุณท่านได้หูเรื่องเข้าใจน้ำเขาได้เดี๋ยวนี้ <laughs> แตงพี่แตงช้างบอกว่าสวัสดีคุณดิเรกดีครับ แตงช้างบอกคุณแสงตะวันดีครับ ขอบคุณนะคะ น้ำตกมื้อนี้ มื้อนี้เต็มเลยเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกแห้ง ก็ต้องลากสายยางมาเอาน้ำใส่ทุกเช้าเนี่ยสิได้เอาน้ำใส่เด้ ขอบคุณนะคะ สองนาทีป้าณัฐสิลงเลยเด้ทุกคนจ๋า อีกสองนาที เมื่อเช้ากินข้าว กินไอ้สดข้าวต้มนะ เอาน้ำเอาน้ำร้อนใส่ข้าวนะ เกลือใส่ กินไปพร้อมกับแม่ปูแล้ว แล้วก็ ตอนสายๆเมื่อกี้นี่ตอนขึ้นไลฟ์เนี่ย กินกับไข่พะโล้ <laughs> กินหลายรอบเลย สวัสดีทั้งสิบสามท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ